ในเวลาต่อมานั้น โอ้โหท่านแม่ท่านแม่ท่านไม่เป็นอะไรแล้วสินะขอรับไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆใช่ไหม ที่รักก็ยังชั่วหน่อยหน้าเจ้าน่ะไม่สิ้นอีกต่อไปแล้วล่ะตัวเอง ท่านพ่อตาครับขอบคุณท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยอ่ะข้าน่าจะรับใช้ท่านไปชั่วชีวิตที่เหลือของข้าเลยขอรับท่านพ่อตา ไม่ใช่ปัญหานะข้าแค่รักษาลูกสาวของข้าไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาขอบคุณอะไรหรอก ไม่ได้ข้าน่ะขอบคุณท่านอย่างยิ่งนักเลยขอรับข้าน่ะขอขอบคุณท่านจากก้นบึ้งของหัวใจข้าเลย ฉันเป็นลูกเขยที่เสียงดังจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ยข้ารู้สึกเหมือนกับว่าแก้วหูของข้าจะระเบิดเลยอ่ะบางทีลูกสาวของข้าอาจจะป่วยเพราะว่าเจ้าก็ได้มั้ง ท่านแม่ท่านจะต้องอดทนมาเนิ่นนานเลยสินะขอรับ ตัวข้าน่ะช่างโล่งใจอย่างแท้จริงเลยขอรับ ลูกรักแม่น่ะต้องขอโทษที่ทำให้พวกเจ้าทั้งสองคนต้องเป็นห่วงด้วยนะ ข้าหวังว่าพวกเจ้าทั้งสองคนจะสามารถเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งชีวิตของเจ้าโดยไม่ต้องมากังวลในเรื่องแม่อีกแล้วนะ ท่านแม่ท่านแม่ขอรับ ยัยโอ้สวรรค์ทรงโปรดเจ้าตัวเล็กนี่ใครกันนะอ๋อมันคือลูกของพยัคฆ์สวรรค์ขนเงินนะขอรับมันมีชื่อว่าอึนอา โอ้ เข้ามานี่สิเจ้าตัวเล็ก นายคือลูกตัวที่สามหรือ เอ๊ะ ถูกต้องแล้วล่ะ อ๋อหอ ถ้าอย่างนั้น แม่ทูลหัวคงจะตายไปแล้วงั้นสินะ นั่นมันเป็นชีวิตของพยัคฆ์สวรรค์ขนเงินอยู่แล้ว แม่ทูลหัวหรือ ท่านรู้จักกับแม่ของอึนอาด้วยหรือ แล้วนี่ท่านร้องไห้ทำไม แม่ของจินจินตัวของนางนั้นอ่อนแอนางเสียชีวิตตอนที่กำเนิดจินจินขึ้นมาและข้าก็ได้ใช้ชีวิตกับจินจินในหุบเขามาเนะจนนางอายุได้10 ขวบ มีพยัคฆ์สวรรค์ขนเงินอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย พยัคฆ์สวรรค์ขนเงินเป็นแม่ทูลหัวของข้า เลี้ยงและดูแลข้าแม้ว่าข้าจะเป็นลูกของมนุษย์ก็ตามที นางเป็นเหมือนกับแม่ของข้าคนหนึ่ง ข้าน่ะไม่ได้พบกับนางอีกเลยหลังจากที่ข้านั้นย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านร้อยกระบี่แต่ว่า ที่รักข้าไม่เคยได้กินเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยอะ ท่านก็รู้ดีที่รัก ข้าต้องการให้ครอบครัวของเราน่ะอยู่อย่างคนทั่วไป ดังนั้นข้าจึงไม่ต้องการจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ ท่านแม่ เมื่อลูกตัวที่สามนั้นถือกำเนิดแม่พยัคฆ์ก็ได้จากไป ดังนั้นพวกมันจะต้องได้รับความรักความอบอุ่นของแม่มันเพียงแค่ไม่นานเท่านั้น ดังนั้นมันจึงไม่ได้รับความรักของแม่มันมากเหมือนกับตัวแรกและตัวที่สอง ลูกตัวที่สามน่ะจึงมักจะแข็งแกร่งที่สุดและเป็นตัวที่ขาดความรักมากที่สุดยังไงล่ะ เลี้ยงนางให้ดีๆแม่รับประกันได้เลยว่านางนั้นจะจงรักภักดีมากกว่าทุกคนที่เจ้าเคยพบเจอแน่นอน ข้าไม่เคยรู้อดีตของท่านแม่เลยขอรับ นี่เป็นเหตุผลที่ท่านตาทำให้ข้าได้รับอึนอาเอาไว้งั้นสินะ ข้าว่า จากนี้ไปข้าจะดูแลนางให้เหมือนกับคนในครอบครัวคนหนึ่งเลย เอาละอูคัง ตอนนี้เจ้าคิดจะทำอะไรต่อไปหรือ เจ้าจะกลับไปที่ฮาวาซานตอนนี้เลยหรือเปล่า ขอรับ ข้าน่ะกลับมานานแล้ว ข้าว่ามันคงถึงเวลาที่ข้าต้องกลับไปแล้วล่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสุขภาพของท่านแม่ก็จะฟื้นคืนมาเกือบทั้งหมดแล้วด้วย ถูกต้องแล้วล่ะนะ เนื่องจากเส้นลมปราณของข้าน่ะถูกเปิดออก ข้ารู้สึกได้ถึงลมปราณที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของข้าได้เลย <laughs> ก็แน่นอนสิข้าน่ะเปิดมันซะเกลี้ยงเลย มันจึงให้ผลแบบนั้นออกมา เนื่องจากว่าเจ้าน่ะบาดเจ็บภายในมาเป็นเวลานาน และไม่ได้เดินเส้นลมปราณเลย มันจึงค่อนข้างจะยากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพื่อลูกๆของข้าแล้วสินะ เอ๊ะ นี่เจ้าคิดจะฝึกฝนวรยุทธ์อีกครั้งอย่างงั้นหรือ ข้าไม่เคยวางแผนจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยุทธภพอีกเลย แต่ว่าตอนนี้ลูกชายทั้งสองของข้าน่ะ กลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทธภพแล้ว มันจึงช่วยไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ ข้าจะต้องหวนคืนสู่ยุทธภพอีกครั้งหนึ่งให้ได้ โอ้โห ท่านแม่ <laughs> นั่นเป็นสิ่งที่ดี ดูจากความสามารถและพรสวรรค์ของเจ้าแล้ว มันคงใช้เวลาไม่นานที่เจ้าจะแข็งแกร่งเหมือนในครั้งอดีตแหละนะ เอาละตอนนี้สุขภาพของภรรยาข้าก็ดีแล้วน่าจะทำอะไรก็ได้เลยยัย ถ้าว่าเจ้าน่าจะเริ่มฝึกฝนอีกครั้งข้าจะช่วยเจ้าด้วยอาหารที่ดีสำหรับร่างกายของเจ้านะ รอก่อนนะท่านพ่อตาข้าจะไปเตรียมอาหารชั้นเลิศมาให้ท่านให้เต็มที่ไปเลย โอ้โหเยี่ยมไปเลยขอรับ พวกเราก็จะไปช่วยท่านด้วยนะ รอข้าด้วย เสียงอย่างกับสัตว์ป่าแบบนี้กลายมาเป็นสามีของลูกสาวข้าได้ยังไงเนี่ย นี่ท่านพ่อนะไม่เห็นเสน่ห์ของเขาหรือไงเจ้าคะฮะเสน่ห์ตรงไหนอะ ก่อนที่4 วันผ่านไปนั้น เฮ้ย เฮ้ย ถึงแม้ว่าเส้นลมปราณของเจ้าจะเปิดออกมาหมดแล้ว แต่ว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าก็เพิ่งได้รับการรักษา ร่างกายของเจ้าเนี่ยยังคงต้องอ่อนแออยู่มากแน่นอน เจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าเจ้าน่ะจะฝึกฝนได้แล้วนะ แม้ว่าอูมุนกับอูคังจะได้รับการฝึกฝนวรยุทธ์แต่ว่าสามีของข้าน่ะไร้พลังโดยสิ้นเชิง ยิ่งเป็นแบบนี้ข้าจะต้องแข็งแกร่งเพื่อปกป้องพวกเขา เนื่องจากว่าที่ท่านมาที่นี่ พวกเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราบ้าง ข้าขอโทษนะลูกพ่อ การดำรงอยู่ของข้าน่ะมาสร้างปัญหาให้เจ้า ข้าไม่น่าเกิดมาเลย เลิกขอโทษเถอะนะ ถ้าท่านไม่เกิดขึ้นมา และข้าจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ข้าแค่จะบอกว่าข้าน่ะจะปกป้องสามีของข้าเท่านั้น ถูกต้องแล้ว แต่ว่านะจินจิน ข้าน่ะบอกได้เลย อย่ามั่นใจเลยว่าสามีของเจ้าน่ะเป็นลูกชายของตระกูลนักรบที่น่าทึ่งมาก ฮะ นี่ท่านพูดเรื่องอะไรนะ สามีของเจ้าน่ะมีพลังที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่หรือจนถึงตอนนี้มันไม่น่าเชื่อว่าเขาน่ะไม่เคยฝึกลมปราณมาก่อน เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย แก้วหูของข้าจะระเบิดอยู่แล้ว ข้าน่ะตัดจมูกเขาออกมาเลยดีหรือเปล่าเนี่ย ก็จริง บางครั้งข้าน่ะก็สงสัยว่าเขาเป็นมนุษย์หรือเปล่าแต่ว่า ข้าได้ยินมาว่าคนบางคนก็ได้รับความแข็งแกร่งมาตั้งแต่เกิดเหมือนเป็นพรสวรรค์จากพระเจ้า ข้าคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนั้นใช่แล้วพวกนั้นน่ะแน่นอนว่ามีอยู่อย่างแน่นอน แต่ว่านั่นไม่ใช่แบบที่สามีของเจ้าเป็น มีร่องรอยการขยายช่องลมปราณที่เขาได้รับมาเมื่อตอนยังเล็กอย่างชัดเจนเลยละ และยังมีเศษลมปราณที่แข็งแกร่งหลงเหลืออยู่บนตัวของเขาด้วย มันจะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไรกัน โกหกเจ้าไปแล้วข้าจะได้อะไรขึ้นมาแล้ว ตอนที่ข้าน่ะแตะแขนของสามีเจ้าเมื่อวานนี้ข้ารู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งข้าจึงลองแอบตรวจสอบลมปราณของเขาดู เขาไม่เคยฝึกฝนวรยุทธ์มาจริงๆนั่นแหละ <laughs> ซึ้งเหลือเกินฮะ แต่ว่าตอนเด็กๆเขาจะต้องได้รับยาอายุวัฒนะที่ดีมากแต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ฝึกฝนการบ่มเพาะและพลังลมปราณยานั่นก็เลยกลายมาเป็นพลังชีวิตให้เขาแทน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าน่ะดื่มยาอายุวัฒนะแต่ว่าไม่ได้ใช้มันดังนั้นพลังของมันจึงได้ตกค้างอยู่ในร่างกายของเจ้า เป็นไปได้มากเลยว่าไม่ค่อยมีใครที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่นัก เป็นไปไม่ได้นะ สามีของเจ้าน่ะเคยบอกเกี่ยวกับอดีตของเขา มาบ้างหรือเปล่ากันเล่า เขาน่ะบอกว่าเขาจำได้เพียงแค่ตอนที่เขากลายมาเป็นเด็กกำพร้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาจำอะไรไม่ได้เลย ข้ารู้ ข้าน่ะรู้อดีตของสามีเจ้านะ ถ้างั้นก็ดีค่อยๆคิดออกไปเรื่อยๆสำหรับตอนนี้ก็แล้วกัน ท่านพ่อถ้างั้นจะเป็นไปได้ไหมถ้าว่าท่านน่ะจะฝึกฝนวรยุทธ์ให้สามีของข้าฮะ ถ้าว่าท่านน่ะไม่ได้วางแผนจะจากไปในช่วงนี้แล้วก็ แล้วถ้าท่านจากไป ก็ไม่เป็นอะไรหรอก เอ๊ะ ไม่แน่นอนอยู่แล้วสิข้าจะทำนะยังไงเขาก็เป็นลูกเขยของข้าข้านั้นไม่ปล่อยให้ใครมาฆ่าเขาได้หรอก ขอบคุณมากเลยท่านพ่อ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมถ้าข้าน่ะจะอยู่กับเจ้า ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ ลูกสาวของข้า เฮ้ยเอาละเอาละข้าน่ะจะทำไอ้หมีป่านั่นกลายมาเป็นพยัคฆ์เจ้าน่ะไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะจินจินข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาน่ะไปถึงจุดนั้นให้ได้เลย ฝากด้วยนะคะท่านพ่อ เอ้ยเฮ้ยใครนินทาเนี่ยเอ้ยจมูกไม่ดี